โจอี้ภูวศิษฐ์เจ้าของเพลงดังณหน้าทองและแบงค์รัฐวิชญ์โดนป่วนขณะแสดงคอนเสิร์ตและเกือบโดนทำร้ายร่างกายโดยคนกลุ่มนี้เคยทุบรถยัวบอยทีเจมาแล้วโดยแบงค์รัฐวิชญ์ได้ออกมาโพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดและเล่าถึงเหตุการณ์ที่ตนกับโจอี้ภูวศิษฐ์โดนป่วนขณะเล่นคอนเสิร์ตว่าคนกลุ่มนี้พยายามป่วนตั้งแต่ตอนที่กำลังแสดงอยู่บนเวทีทั้งขึ้นบนเวทีโดยไม่ได้รับอนุญาตยืนเต้นบนเก้าอี้โชว์กลางรบกวนลูกค้าคนอื่นบ้างสุดท้ายพอแสดงจบมีหนึ่งคนในกลุ่มโวยวายว่าขอเพลงให้เพื่อนที่เสียชีวิตไปหน่อยให้ทิปไปตั้ง หนึ่งพัน บาทแล้วทำไมไม่ยอมเล่นซึ่งทางเจ้าตัวก็พยายามปฏิเสธอย่างสุภาพว่าเล่นไม่ได้แต่ชายคนดังกล่าวกลับไม่พอใจจนในที่สุดตนก็บอกว่าจะคืนทิป หนึ่งพัน บาทให้แล้วรอตรงนี้ก่อนเราต้องไปถ่ายรูปกับบรรดาแฟนๆแต่ในระหว่างที่กำลังถ่ายรูปอยู่นั้นมีคนโยนขวดมาซึ่งจำไม่ได้ว่าเป็นขวดอะไรพอหันกลับไปก็เจอชายคนดังกล่าวกับเพื่อนยืนตะโกนและชี้หน้าด่าทั้งจะเข้ามาทำร้ายตอนนั้นตนอยากจะตอบโต้เพื่อปกป้องตัวเองแต่ก็ต้องตั้งสติแล้วเดินออกมาก่อนจะให้คนในกลุ่มของชายคนนั้นมารับเงิน หนึ่งพัน บาทคืนไปซึ่งก่อนจะออกมาก็ได้ถามว่าคนที่มาหาเรื่องคือใครและคำตอบที่ได้ก็คือเป็นตัวตึงจังหวัดตราดจากโพสต์ดังกล่าวยังบอกอีกว่ากลุ่มที่มาป่วนเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่เคยก่อเรื่องในคอนเสิร์ตของป๊อปปองกูลเมื่อปีก่อนและคนที่ทุบรถของยูบอยทีเจก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย